สวัสดีค่ะทุกทุกท่านสวัสดีนะคะวันนี้ก็มาเจอกันนะคะตอนเย็นๆนะคะทุกท่าน ก็ มาดูตัวเลขแนวทางนะคะของรัฐบาลไทยนะคะทุกท่านแอดก็ พามาดูเลขเด่นนะคะ เลขเด่นของแอดนะคะคือ เดินดีนะคะทุกท่านแล้วก็มาดูหนุ่มขอนแก่นนะคะเด่นมาครบบนนะคะทุกท่านเด่นบนนะคะขออภัยด้วย ก็ มาดูข้อมูลแนวทางกันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาดูเลขเด่นนะคะ เลขเด่นนะคะมา มาเจ็ดงวดนี้นะคะที่แอดทำข้าวเด่นตัวเดียวบลอนะคะ หกก็มานะคะทุกท่านหกสองหกมาหกห้านะคะ สองมาหกสองสี่มาสี่สี่นะคะสามมาสามแปดอันนี้ลงล่างนะคะ งวดที่แล้วก็สามมาสี่สามนะคะ งวดสิบหกธคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด็ดเจ็ดนะคะเจ็ดมาหนึ่งตัวนะคะทุกท่าน แอดก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากให้เซฟข้อมูลเอาไว้นะคะสูตรนี้เดินดีนะคะยังไม่หลุดนะคะทุกท่าน ก็แอดคิดว่าเป็นข้อมูลบนนะคะงวดนี้นะคะ ก็ มาดูแนวทางของหนุ่มขอนแก่นนะคะทุกท่านหนุ่มขอนแก่นก็เด่นมาแล้วนะคะชุดเต็มบนนะคะ ชุดเต็มบนหนุ่มขอนแก่นนะคะก็ หนึ่งสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองนะคะหนึ่งสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามนะคะ หนึ่งสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่นะคะ หนึ่งห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้านะคะทุกท่านชุดเต็มบนนะคะของหนุ่มขอนแก่นนะคะก็ ข่าวดีนะคะข้อมูลแนวทางก็มา เดินดีต่อเนื่องนะคะงวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับนะคะงวดที่แล้วเข้าสองสองหนึ่งก็คือสองหนึ่งนะคะ งวดตะกี้ก็เข้าสามสี่ตัวกลับนะคะทุกท่านก็ เดินดีนะคะข้อมูลบนนะคะทุกท่าน แอดก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ก็มาดูเลขนะคะติดบนนะคะหนุ่มขอนแก่นนะคะทุกท่านงวดนี้สิบหกธคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเลขติดบน เจ็ดห้าสองแปดนะคะเจ็ดห้าสองแปดนะคะทุกท่าน เลขติดบนนะคะหนุ่มขอนแก่นสิบหกธคนะคะ งวดที่แล้วให้มาก็เข้าแค่สามนะคะทุกท่านมีข้อมูลงวดที่แล้วให้มาก็เข้าเลขสามนะคะ ก็มาดูข้อมูลแนวทางนะคะทุกท่าน มาดูเลขล่างนะคะของแอดปิรัตงวดนี้ได้น้อยหางนะคะเด่นล่างแอดปิรัตนะคะทุกท่าน เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เก้าสามนะคะเจ็ดเก้า เจ็ดสาม เก้าสามนะคะงวดวันที่สิบหกนะคะทรคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะได้เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เก้าสามอย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ งวดเข้ามาทุกๆงวดแต่ว่ากลับด้วยนะคะทุกท่านงวดที่แล้วเข้าสามสี่ สี่สามบนนะคะ ส่วนมากจะมาล่างนะคะแต่งวดที่แล้วเข้าขึ้นไปบนนะคะทุกท่าน งวดนี้เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เก้าสามนะคะสำหรับเด่นล่างแอดวิรัตนะคะทุกท่าน น้อยชุดนะคะ สูตรข้าวดีนะคะมาน้อยชุดนะคะ สำหรับดับล่างหนุ่มขอนแก่นให้มาแล้วนะคะดับล่างศูนย์นะคะงวดนี้นะคะสิบหก อ่าทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหนุ่มขอนแก่นดับล่างศูนย์นะคะ ดับสอนอบนสิบหน่วยบนนะคะดับเก้านะคะหนุ่มขอนแก่นนะคะทุกท่านดับเก้านะคะรัฐบาลไทยนะคะทุกท่าน ก็เซฟข้อมูลเอาไว้นะคะ แอดก็นำมาฝาก หลายสำนักก็ทยอยปล่อยออกมานะคะทุกท่าน ก็ตัวเดียวของเจเรไลพัทยานะคะงวดที่แล้วหลุดนะคะทุกท่านงวดนี้เด่นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้านะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้านะคะสำหรับเจเรไลนะคะทุกท่าน ก็นำมาฝากเหมือนเดิมนะคะ มาดูชุดแห่งความหวังนะคะทุกท่านชุดแห่งแห่งความหวังนี้นะคะมาทุกงวดนะคะเด่นล่างนะคะ มีชุดแห่งความหวังนี้เด่นมานะคะหกหกหกเก้า แปดหกแปดเก้านะคะมีแค่สี่หางนะคะทุกท่าน แอดก็บอกตรงๆว่าแอดเพิ่งเจอมานะคะก็เอามาเป็นข้อมูลแนวทางให้หกหก หกเก้า แปดหก แปดเก้านะคะ ชุดล่างอย่างเดียวนะคะไม่เกี่ยวกับบนนะคะทุกท่าน ล่าง เดิน ตรงๆเดินดีตรงๆไม่ต้องกลับนะคะข้อมูลบอกไว้นะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะแอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีค่ะ